สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหลวงพ่อตอบปัญหาค่ะ รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะ พบกับดิฉันสิปางบุญแต่งผู้ดำเนินรายการนะคะ โดยทางรายการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว มาเป็นผู้ไขปัญหาและวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเหมือนเช่นเคยค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ คือท่านพลตรีสุรสิทธิ์ ถาวร ท่านเป็นฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการทหารสูงสุดและครอบครัวนะคะ จะมาขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะคะ ในการถามคำถาม คำถามนั้นน่าสนใจค่ะ และเป็นที่อยากรู้ของคนส่วนมากด้วย ส่วนคำถามจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้เลยค่ะ
หลวงพ่อครับ ทหารตำรวจที่ซึ่งมีหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ บางครั้งปราบปรามโจรผู้ร้ายจนเสียชีวิต ซึ่งเป็นการกระทำบาปด้วยความจำเป็น อยากกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า บาปกรรมที่เกิดขึ้นนี้น้อยกว่าการทำปาณาติบาตทั่วไปหรือไม่ครับหลวงพ่อครับ
คุณโยมนะ การที่บาปมากบาปน้อย เอาหลักง่ายๆแบบชาวบ้านกันก็แล้วกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ชัด เมื่อจิต ขุ่นมัวไม่ผ่องใส ทุคติเป็นที่ไป นี่เป็นหลักเกณฑ์ที่พระองค์ตรัสเอาไว้ ในขณะที่ตรงกันข้าม เมื่อจิตผ่องใสสุคติเป็นที่ไป <coughs> พูดง่ายๆการจะไปนรกจะไปสวรรค์จะบาปมากบาปน้อย ขึ้นอยู่กับความขุ่นมัวของจิตใจกับความผ่องใสของจิตใจนี่เอง ไม่ว่าการฆ่านั้นน่ะ จะด้วยเหตุอะไรก็ตาม เมื่อเวลาไป ลงมือฆ่ากันไปประกอบเหตุกัน จิตขุ่นมัวมากเท่าไหร่ ก็บาปมากเท่านั้น ถ้าขุ่นมัว น้อยเท่าไหร่ บาปก็น้อยเท่านั้นอันนี้เป็นกฎเกณฑ์กันก่อน จากกฎเกณฑ์ตรงนี้ ก็เราก็มาดูกันแล้วกัน ความที่ต่อสู้ ป้องกันตัว แล้วก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองกัน แต่ว่า เมื่อถูกบุกรุกถูกรุกรานเข้ามา ทหาร เป็นรั้ว ของประเทศชาติยังไงก็ต้องสู้ สู้ เพื่อประเทศชาติด้วย สู้เพื่อชีวิตของตัวเองด้วย แต่ในขณะที่สู้นั่นน่ะ ถ้าสู้ด้วยความเครียดแค้น สู้ด้วยความฮึกเหิม ตรงนี้นี่ แน่นอนใจขุ่นมัวหนัก ตรงนี้ ไม่ค่อยจะดี แต่ว่า สู้เพราะจนใจจริงๆต้องสู้ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ จะต้องเข็นต้องฆ่ากันไปก็ ใครที่พอยั้งมือได้ก็ยั้ง ควรจะตายมากก็เลยตายน้อยไอ้ควรจะตายน้อยก็แค่บาดเจ็บอะไรทำนองนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็คงจะขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของ ทหารท่านนั้นตำรวจท่านนั้นแหละนะเป็นเรื่องของรายบุคคล
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นกรณีที่หนึ่ง
ครับ
กรณีที่สองที่ต้องมาพิจารณาตามกันไปอีกก็คือ พอทำไปแล้วเนี่ย รู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกแหมมันสะใจจริงๆอ้าวถ้าอย่างนี้ ใจขุ่นหนักเลยนะเนี่ย คือ นอกจากใจขุ่นแล้วยังดีใจกับอีกความขุ่นนั้นเข้าไปด้วยอันนี้แทบจะมืดสนิทกันตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้เราก็บาปมากหน่อยนะ เพราะดีใจกับ บาปกรรมที่ตัวทำแต่ตรงกันข้าม เออเราก็ไม่อยากจะทำ แต่ว่าถ้าไม่ทำไม่ฆ่ามันก็ฆ่าเรา แล้วก็บ้านเมืองก็อยู่ไม่ได้ มันก็ต้องฆ่ากันไปแล้วก็มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นอกจากไม่ได้ดีใจกับการฆ่านั่นแล้ว ยังคิด เออจะทำยังไงเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดอีก มาหาทางช่วยกันแก้ไขมาหาทางช่วยกันป้องกันอย่าให้มันเกิดอีก เพราะแค่นี้ ใจเราก็แย่แล้ว เพราะยังไงยังไงก็มนุษย์ด้วยกัน ที่ร้ายที่สุด ไอ้ที่เขาลุยเข้ามาน่ะนะ มาลุยจะฆ่าทหารจะลุยเข้ามาฆ่าตำรวจนั่นน่ะ บางทีพวกนั้นน่ะนะถูกหลอกมาด้วย ถูกหลอกกันมากี่ทอดกี่ชั้นก็ไม่รู้ ถูกจ้างถูกวานมาหรือบางทีก็ถูกมอมเมามาด้วย อาจจะมอมเมาด้วยยาเสพติดหรืออะไรก็ตามที นึกเรื่องนี้แล้วแทนที่จะไปดีอกดีใจกับการเข่นฆ่า ก็นึกเมตตาสงสารว่าเรานี่ ไม่อยากทำนะ แต่ว่าเออมันจนใจต้องทำ แล้วก็มาคิดหาทางป้องกันกันต่อไป ถ้าอย่างนี้ใจประเภทนี้ เออบาปนะมีไหมมีแต่ไม่เท่าประเภทแรก ยิ่งไปกว่านั้น เออ อ่ะ ฆ่ากันไปเรียบร้อยแล้วอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ส่งโรงพยาบาลส่งวัดส่ง เมรุก็แล้วแต่นะเรียบร้อยแล้ว นอกจากมาหามาตรการป้องกันแก้ไขกันในภายหน้าแล้ว ก็มีเรื่องฝากอีกแล้ว ทำบุญทำทานอุทิศส่วนกุศลอะไรกันได้ก็ทำไปเถอะ กรวดน้ำให้ไปเลย เพราะที่ทำมาก็ไม่อยากจะทำหรอกนะ เลยไปยิ่งกว่านั้นอีกถ้าจะให้ดี หลังจากทำบุญทำทานเรียบร้อยแล้ว ขอฝากไว้ก็แล้วกัน เรื่องอะไรร้ายๆนะ แล้วให้มันจบไป อย่าไปมันนึกถึงมัน มันมีหลักอยู่นะ นึกถึงบาป นึกเมื่อไหร่ บาปมันก็จะโตขึ้นใจก็ขุ่นมัวมากขึ้น นึกถึงบุญ ใจก็จะใส ใสอยู่เท่าไหร่แล้วก็ใสขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นฝากเลย เมื่อเรื่องไม่ค่อยจะดีนั่นนะมันจบไปแล้ว วางมาตรการแก้ไขจบเรียบร้อยแล้ว อย่าไปนึกถึงมันอีก ลบภาพนั้นทิ้งซะ ลบยังไง ลบด้วยการ ไม่พยายามจะนึกถึงมันนั่นประการหนึ่ง สอง นึกภาพดีๆเข้ามาแทน นึกภาพดีๆเข้ามาแทนนึกยังไงเออก็นึกเรื่องบุญเรื่องกุศลที่เราทำนั่นแหละ ถ้าให้ดีนะ หมั่นทำสมาธิให้ทุกคืน นึกถึงองค์พระนึกถึงดวงแก้วใสๆให้เกิดขึ้นกลางกายกลางใจนึกไปเรื่อยๆ เป็นการเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ให้กับชีวิตของเรา อย่างนี้บาปไม่มีสิทธิ์โตขึ้น มีแต่บุญจะโตวันโตคืน เจริญพร
หลวงพ่อครับกรณีที่ผู้พิพากษาสั่งลงโทษผู้ต้องหา ถึงขั้นตัดสินประหารชีวิต กรณีนี้ผู้พิพากษาท่านไม่ได้ลงมือเอง ท่านจะผิดศีลข้อที่หนึ่งด้วยหรือเปล่าครับ
คุณโยมนะ ในเรื่องของการ ลงโทษคน ตามกฎหมาย นี่เป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมือง และในเรื่องของกฎหมายเนี่ย ต้องทำความเข้าใจอีกนิดหนึ่งด้วย กฎหมายยังมีกฎหมายแม่กฎหมายลูก กฎหมายลูกยังขึ้นก็ขึ้นอยู่กับกับกฎหมายแม่ ถ้าลูกว่าผิดแต่แม่ว่าไม่ผิดก็เป็นว่าไม่ผิดก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายแม่คุณโยม แต่ว่ากฎหมายลูกกฎหมายแม่นั่นน่ะ มันเป็นเรื่องที่มนุษย์ตั้งกันขึ้นมา ส่วนว่าผิดศีลหรือไม่ผิดศีลน่ะไอ้นั่นมันกฎแห่งกรรม อย่ามาปนกันนะคุณโยม ถ้าปนกันเมื่อไรพลาดเมื่อนั้น กฎหมาย มนุษย์เป็นผู้กำหนดขึ้นมา ตามวาระตาม เทศะ บางประเภทบางประเภทโดยกรณีตัดสินเรื่องเดียวกันอาจจะเหมือนกันไม่เหมือนกัน แต่ว่า ในเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้ว ไม่ว่า เรื่องการ ตัดสินหรือการฆ่า นั้นๆน่ะจะเกิดตรงไหนในโลกก็ตาม คุณโยม มันผิดทั้งนั้นแหละ ฮะ เพราะว่า กฎแห่งกรรมน่ะมันเป็นกฎของจักรวาล มันไม่ใช่กฎของบ้านเมืองใดบ้านเมืองหนึ่ง ดวงอาทิตย์ที่ประเทศจีนประเทศไทยประเทศฝรั่งเห็น มันดวงเดียวกัน ดวงอาทิตย์ที่คนต่างศาสนาเห็น มันดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้น ความรู้สึกนึกคิดหรือว่าความร้อนแรงมันก็ระดับเดียวกัน ไม่เปลี่ยน ขณะนี้เมื่อเราพูดถึง กฎหมายบ้านเมืองแล้ว ดูเหมือนว่าผู้พิพากษาท่าน ไม่ผิด ท่านไม่ผิดโดยกฎหมาย เพราะกฎหมายอนุญาตท่าน แต่ยังไงยังไงก็เข้าข่ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตามกฎแห่งกรรม กฎเกณฑ์ในเรื่องของฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ในข้อที่หนึ่งว่าไง หนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิต สองรู้ด้วยว่ามีชีวิต สามมีจิตคิดจะฆ่า สี่ลงมือฆ่า ห้า ได้ตายสมใจนึก เมื่อไรก็ตามทีเถอะ ได้มีการสั่งฆ่ากันขึ้นแล้วแล้วก็ได้ฆ่าเสร็จสรรพแล้ว ใครมีส่วนไหนในห้าขั้นตอนนี้ ก็รับเอาไป ชัดเจนดีนะ แต่ว่ามันก็มีข้อคิดกันนะ บางอย่าง ผ่อนหนักเป็นเบา อย่างที่เมื่อกี้กรณีอย่างที่บอกว่าเออ เราก็ไม่ได้ ผ่อนหนักเป็นเบาทำไง ก็ ไม่ได้ยินดีด้วย กับการที่ต้องฆ่านั้นๆและอันที่สอง เจ้าคนที่ถูกสั่งฆ่า เออ มันก็รู้ตัวนะว่ามันทำผิดจริง มันยอมรับด้วยมันทำผิดมันยอมรับว่ามันเลว แล้วก็มันก็ไม่ได้ผูกพยาบาทกับผู้ที่ผู้พิพากษา ไอ้อย่างนี้ ผิดก็ผิดแหละแต่พอเบาหน่อย แต่ว่า มันเองมันว่ามันไม่ผิดทั้งทั้งที่จริงมันผิด แล้วมันก็จองเวรด้วย ถ้าอย่างนี้คงจะได้ตามล้างตามผลาญกันอีกหลายชาติอันนี้ชัดๆนะคุณโยมนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าในกรณีที่เออ ไปตัดสินผิดคนเข้า คนไม่ผิดแต่หลักฐานเท็จที่ไปมัดเขา เลยทำให้ต้องตัดสินกลายเป็นคนผิดไป ตรงนี้เออมันจะยิ่งหนักเข้าไปอีก ก็ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิด ตำรวจก็ตาม ทหารก็ตาม ท่านผู้พิพากษาก็ตาม อย่าปนกันนะระหว่างกฎหมายกับกฎแห่งกรรม ถ้าเมื่อไรพูดถึงกฎแห่งกรรมผิดคือผิด แล้วนี่ขึ้นอยู่กับบุญกับบาป ส่วนว่ากฎหมาย มันเป็นเรื่องของคนมาช่วยกันกำหนดกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีและอาตมาก็อยากจะแถมไว้ด้วย ไม่ว่าตำรวจไม่ว่าทหาร ไม่ว่าท่านผู้พิพากษา ท่านมารับภาระตรงนี้เนี่ย มันปลายเหตุ ปลายเหตุยังไงเขาทำกรรมกันมาเรียบร้อยเขาก่อเวรกันมาเรียบร้อยเขาทำผิดพลาดกันมาแล้ว ท่านผู้พิพากษา ท่านนั่งอยู่ในบัลลังก์เขาฆ่ากันมาเรียบร้อย เขาทำเหตุกันมาแล้วแล้วมาสั่งให้ท่านไปสั่งฆ่าอีกทีนึง ตรงนี้นี่ เอาล่ะ กฎหมายจะว่ายังไงเนี่ยอาตมาไม่เกี่ยว แต่อยากจะพูดว่า ขณะนี้เราทำกันที่ปลายเหตุ ถ้าต้นเหตุนั่นนะ ทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งท่านผู้พิพากษา มาช่วยกันคิดอย่างนี้ดีกว่า ว่า ทำยังไง จะเอาธรรมะจะเอาพระพุทธศาสนาเข้าไปอยู่ในจิตใจคน ดูเผินๆว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน จริงๆหน้าที่ของคนไทยทั้งชาตินั่นแหละ ไปช่วยกันคิดช่วยกันวางมาตรการตัดไฟต้นลมตรงนั้น ถ้ามาถึงคราวจะต้องฆ่าต้องฟันกันก็เรื่องน้อยหน่อย สอง เออ บางที อาจจะผ่อนหนักเป็นเบาได้เป็นไงล่ะ แทนที่จะต้องฆ่าก็ เอาแค่ จำคุกตลอดชีวิตเธอ เพราะอะไร เพราะว่าใครใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าใคร เพราะเราไม่ได้ให้ชีวิตเขาขึ้นมา เมื่อเราไม่ให้ชีวิตเข้ามาแล้วเราไปฆ่าเขา กรณีไหนมันก็บาปทั้งนั้นแหละ จองเวรกันไม่รู้จบ ยิ่งกว่านั้น ฆ่าเจ้าคนผิดนี่ลงไปแล้ว เจ้านัมเบอร์หนึ่งเนี่ยตายไปแล้ว เดี๋ยวเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ก็ตามมา ทำไมมันตามมา ก็ยังไม่ได้แก้ไขนิสัยสันดาน ของไอ้เจ้ารุ่นหลังให้ดีมันก็มีแต่การฆ่าไม่รู้จบอยู่นั่นแหละโยมมาช่วยกันนะ หลวงพ่ออยากจะฝากอีกนิดหนึ่งนะ คนที่บาปมากๆเลยอะนะ ในเมื่อเกิดมีความจำเป็นต้องตัดสินประหารชีวิตขึ้นมาแล้ว คือผู้ที่ออกกฎหมายเอง ไม่ว่าผู้ที่ออกกฎหมาย ชุดนั้นๆคนนั้นๆตายไปแล้วนานเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อมีการสั่งประหารตามกฎหมายที่เขาออกเอาไว้นี้ แม้ตัวเองตกนรกอยู่แล้วบาปก็เพิ่มขึ้นตกนรกหนักเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นนะใครจะออกกฎหมายเกี่ยวกับการฆ่ากันแล้วก็คิดให้เยอะประหารชีวิตคิดกันให้เยอะนะ เพราะใครๆก็ไม่มีสิทธิ์ฆ่าใคร เนื่องจากไม่มีใครเป็นผู้สร้างชีวิตให้ใคร
หลวงพ่อเจ้าคะ การที่คนเรามีนิสัยเห็นแก่ตัวเกิดมาจากสาเหตุอะไรเจ้าคะ แล้วถ้าเจอเพื่อนร่วมงานประเภทนี้ ลูกควรจะวางตัวอย่างไรดีเจ้าคะ
เออคุณโยม พวกเห็นแก่ตัวนี่น่าเห็นใจ มันมีอยู่สองสาเหตุใหญ่ๆด้วยกัน สาเหตุแรกก่อน มันเป็นสันดานติดตัวข้ามชาติมา อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อมาแกล้งด่าแกล้งประจานกันนะ คำว่าสันดานนี่พจนานุกรมพูดชัด สันดานคือนิสัย ที่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติมา มันติดข้ามชาติมาละ เกิดขึ้นมามันก็เป็นเลย ถ้าเจอประเภทนี้หนักหน่อย ประเภทที่สอง เกิดมาจากสิ่งแวดล้อมไม่ดี คือเกิดจากสาเหตุจากชาตินี้ ตั้งแต่การเลี้ยงดูสมัยเด็กๆอาจจะพ่อแม่ยากจน หรือพ่อแม่ไม่ยากจนหรอกแต่ว่าการดูแลไม่ดี ก็เลยทำให้ ลูกๆอาจต้องแย่งอาจจะต้องชิงอาจต้องทุบต้องตีกัน สิ่งเหล่านี้นี่เอง ในที่สุดก็ค่อยๆเพาะขึ้นมา แล้วก็กลายมาเป็นนิสัย เห็นแก่ตัว เลยไปกว่านั้นอีก ตรงนี้ไม่ใช่เพราะ การเลี้ยงดูหรือสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างไม่ดี แต่ตัวเขาเองนั่นแหละไม่ดีเป็นไงล่ะ บริหารงานบริหารเงินไม่เป็น ผลสุดท้ายนี่พูดถึงผู้ใหญ่แล้วนะ ผลสุดท้ายเศรษฐกิจฝืดเคือง ก็เลยมาเป็นต้นเหตุให้ เป็นคนเห็นแก่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวเข้ามาอีก ตรงนี้ มันต้องมองภาพกันชัดๆว่าที่คุณโยมน่ะ ไปเจอคนเห็นแก่ตัวนั้นน่ะ ตามดูหน่อย ว่าตามมันมันเห็นแก่ตัวประเภทไหน ไม่อย่างนั้นแก้ไม่ถูก เพราะว่าเราเคยเจอกันมาแล้วทั้งโลก เคยมีบันทึกกันทุกประเทศแล้ว เช่นเศรษฐีนะไม่ใช่ยากจนนะ เศรษฐีแล้วแต่มันเห็นแก่ตัว เคยมีเรื่องปรากฏอีกเหมือนกัน ภรรยาเศรษฐีลูกเศรษฐี รวยแสนจะรวยแต่เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตไปขโมยของในร้านเขาปะโถเอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ใช่นิสัยแล้วไอ้นี่สันดานข้ามชาติ เมื่อเรามองพอได้ภาพรวมๆแล้วว่าความเห็นแก่ตัวเกิดจาก หนึ่ง สันดาน ข้ามชาติมาเลย ตรงนี้ แทบว่าจะหมดทางแก้ครับแต่เอาละลองฝืนใจดู ลองฝืนใจแก้ดู ส่วนพวกที่สองการเลี้ยงดูที่ไม่ดี สิ่งแวดล้อมตั้งแต่เล็กไม่ดี พวกนี้ก็พอ พอมีทางแก้นะ ส่วนพวกที่สาม เออบริหารงานบริหารเงินไม่เป็นนิสัยเห็นแก่ตัวประเภทนี้เพิ่งมาเกิดทีหลัง ตรงนี้นี่ หนทางแก้ พอมากสักหน่อย เอาละแต่ยังไงรวมๆก่อน ทั้งหมดเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้เป็นหลักว่า พวกเห็นแก่ตัวนี่พระองค์ตรัสเอาไว้ว่าเป็นกิเลสประเภท อยู่ในตระกูลโลภะ แต่ว่าแกโลภะหรือโลภหนักไปหน่อย มันก็เลยออกมาเป็น สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ทีนี้ในที่ทำงานที่คุณโยมต้องเจอ คุณโยม เมื่อมันที่ทำงานเนี่ยนะ จะบอกว่า เอ้ย งั้นจับแกย้ายไปมันก็ไม่ได้ <laughs> เราจะย้ายเอง เอาตัวออกไปก็ไม่แน่จะมีตำแหน่งให้ไหม เราก็ย้ายไม่ได้มันต้องอยู่กันซะแล้ว เมื่อต้องอยู่กับคนพาล ปู่ย่าตาทวดให้ข้อคิดไว้งี้ก่อนให้ข้อระวังก่อน ว่าไง ท่องบทคาถานี้ให้ดีอะไรทนนะลูก ทนไปเถอะนี่ข้อแรกเลย แล้วข้อที่สอง ทำตัวเหมือนอย่างกับคนผิงไฟ เมื่อมันหนีไม่ได้แล้วนี่ เป็นไงเหมือนคนผิงไฟ เออ หน้าหนาว มันหนาว ไม่เข้าเตาก็ไม่เข้าใกล้เตาผิงมันก็หนาว แต่เข้าใกล้นักมันไม่ใช่ผิงนะมันย่างนะ <laughs> เดี๋ยวพองนะเดี๋ยวสุกนะ ก็ต้องมองกันตรงนี้ให้ดี คุณโยม หนีกันไม่พ้นก็ วางเอาเว้นวรรคให้ดีแล้วก็ทนกันไป และในขณะที่ทนกันไปนี่เอง ตีกรอบในเรื่องวินัยให้ดี วินัย เป็นเส้นแบ่งพรมแดนกันละ มีขอบมีเขตวินัยจะวินัยในเรื่องเวลานี้วินัยในเรื่องการเงินวินัยในเรื่องอะไรก็ตามที่จะต้องทำงานร่วมกันแล้วก็ ตีกรอบในเรื่องวินัยนั้นๆให้ดี เมื่อเราตีกรอบวินัยเอาไว้ดีอ่า ก็นั่นแหละไม่ใกล้ไม่ไกลแค่เตาผิงไม่ใช่เตาไม่ใช่เตาย่างนะคุณโยมนะ จากนั้นนะเออ ก็ดูก็แล้วกัน ค้นให้ได้สังเกตให้ได้ว่า ที่มาของนิสัยของแกน่ะอยู่ในกลุ่มไหนที่ว่ามาแล้ว แล้วก็ แผ่เมตตา แล้วหาวิธีแก้กันเป็นเปราะเปราะเปราะไป เปราะแรกประเภทที่ใช้เงินไม่เป็นเดี๋ยวสอนวิธีบริหารงานบริหารเงินก็ลงตัว เปราะที่สองยากขึ้นมาหน่อยการเลี้ยงดูไม่ดี ต้องใช้เวลาปรับสิ่งแวดล้อมแผ่เมตตาให้เยอะ แล้วก็ นึกว่าเลี้ยงลูกกันแล้วกันนะ แก้ไขกันไป ส่วนว่าเปราะที่สาม เออ ถึงขนาดหนักๆก็คงจะต้องปล่อยให้หลวงพ่อท่านจัดการมั้ง และถ้าหลวงพ่อท่านเทศแล้วก็ยังเอาไม่อยู่คงให้โยมบาลเทศแทนก็แล้วกันนะ มันคงได้อย่างนี้ล่ะคุณโยม เราต้องยอมรับกันว่าคนที่จะแก้สิ่งเหล่านี้ได้เด็ดขาด ต้องเป็น ผู้ที่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระเถระที่ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมจริงๆอย่างเรามันยากหน่อยโยม
ค่ะคำตอบของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคงจะให้ความกระจ่างกับทุกๆท่านแล้วนะคะ แต่ว่าท่านใดถ้าหากว่ายังมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถาม ก็ส่งคำถามของท่านเข้ามาได้ หรือมาร่วมตั้งคำถามในรายการได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะคะ และสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหาได้ใหม่นะคะ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันสิปางบุญแต่งต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วย สวัสดีค่ะ